สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระศิลป์ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่าน คงเคยได้ยินหรือคุ้นหูกับประโยคคำสอน เช่นคำว่า พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว หรือศิลปะยืนยาวชีวิตสั้น ประโยคอมตะนี้คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าบุคคลที่เป็นผู้พูด หรือทำให้ทุกคนคุ้นเคยนั้น ก็คือท่านอาจารย์ศิลป์ พีระศรี หรือที่เรารู้จักนาม ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร คุณผู้ฟังคงคิดว่า อ้าว แล้ววันนี้จะมาเล่าอะไรล่ะ ในเมื่อคำสอนต่างๆที่เคยได้ยินมาอย่างคุ้นหูนั้น ก็มีบันทึกในเพจต่างๆ และถูกนำเสนอมากมายใช่ค่ะ คำสอนต่างๆ หลายต่อหลายครั้งที่ถูกนำเสนอผ่านช่องทางต่างๆ แต่สิ่งที่ไม่เคยมีให้เห็นและให้ได้ทราบกันก็คือ คำสอนเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วใครล่ะเป็นผู้บันทึกบอกเล่าคำสอนของอาจารย์ศิลป์ครั้งเมื่อท่านยังมีชีวิตให้เราได้มาใช้เป็นสิ่งเตือนใจจวบจนถึงปัจจุบัน เปรียบเสมือนคำสอนที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องราวที่มาของคำสอนเหล่านี้นั้น ถูกเล่าผ่านจากบรรดาลูกศิษย์นับได้ว่าตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นใกล้ชิด ครั้งตั้งแต่ที่ยังไม่เป็นโรงเรียนปราณีตศิลปกรรม ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนกลายเป็นโรงเรียนศิลปากร และได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรถึงปัจจุบัน เนื้อหาเรื่องราวส่วนใหญ่ เราได้นำข้อมูลคำบอกเล่านั้นมาจากหนังสืออาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ ซึ่งจัดพิมพ์โดยสำนักวิจัยศิลป์ พีระศรีฉบับที่สาม แม้คำสอนส่วนใหญ่บางคำ ปัจจุบันอาจจะมีคนเข้าใจว่าอาจารย์ศิลป์ท่านเป็นผู้คิดขึ้น ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นที่ทราบกันดีว่า อาจารย์ศิลป์เป็นผู้ที่มีความขยัน และชื่นชอบในการหาความรู้ที่หลากหลาย จนทำให้ท่านรอบรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย ซึ่งบางครั้งท่านก็ได้นำข้อคิดหรือคำสอนจากสิ่งที่ท่านเขียน เรียนรู้นั้นมาสอนเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของท่าน ดังนั้นสารสินใน อี พี นี้เราจึงรวบรวมเรื่องเล่าที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดประโยคเด็ด หรือคำสอนอมตะที่เรานำมาใช้ยึดถือและเป็นหลักคำสอนในการดำเนินชีวิตมาเล่าให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้ถึงที่มาของคำต่างๆเหล่านี้กันค่ะ พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว ข้อความสอนใจจากอาจารย์ศิลป์ พีระศรี จนถึงขั้นที่ได้รับการจารึกอยู่ตรงบริเวณอนุสาวรีย์สถานของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี แต่ใครอยากทราบที่มาและการกำเนิดอนุสาวรีย์นี้ สามารถย้อนกลับไปฟังสารสินตอนไม่มีอนุสาวรีย์แก่ผู้สร้างอนุสาวรีย์กันได้นะคะ อันที่จริงคำสอนนี้ถูกเล่าผ่านบรรดาลูกศิษย์หลายต่อหลายคน ซึ่งคนแรกที่ได้รับการบันทึกนั่นก็คือ อาจารย์เฟื้อ หริพิทักษ์ ศิลปินชั้นเยี่ยมสาขาจิตรกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถือเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์รุ่นแรก ก่อนก่อตั้งเป็นโรงเรียนประณีตศิลปกรรม และกลายเป็นโรงเรียนศิลปากรช่วงราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อาจารย์เฟื้อได้เล่าว่าคำคำนี้อาจารย์ศิลป์ท่านมักจะชอบพูด เตือนเหล่าบรรดาลูกศิษย์อยู่เสมอๆ จึงไม่แปลกใจเลยว่าประโยคนี้กลายเป็นประโยคคุ้นหูของทุกคนไปเสีย ข้าพเจ้าได้ยินเสียงแว่วอยู่ข้างหู พรุ่งนี้ก็ช้าเสียแล้ว เสียงเตือนที่ท่านร้องเตือนมาหลายปี เพื่อให้เราได้รู้จักคุณค่าของศิลปะวัตถุที่เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของเรา เสียงนี้บางคราวก็แว่วแววกระซิบอยู่ข้างๆ บางครั้งก็ดังก้องกังวานลั่นสนั่นยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า เสมือนปลุกกระชากให้ผวาตื่นจากความหลับไหลท่ามกลางความมืดและความเย็นของรัตติกาล ซึ่งฝนกำลังโชยให้หลับสบาย พรุ่งนี้ก็ช้าเสียแล้ว จึงไม่เป็นเพียงคำตักเตือนให้เราได้รู้จักคุณค่าของศิลปวัตถุเท่านั้น แต่ยังเป็นคำเตือนใจกลางๆ ไม่ให้เราประมาท ไม่ทอดทิ้งกาลเวลาอันมีค่า ควรทำตัวเองให้เป็นผู้ตื่นตลอดเวลา อยู่ท่ามกลางแสงสว่างและความสดชื่น รู้จักตัวเอง รีบขวนขวายหาความรู้ ไม่ทอดทิ้งเวลา ทิ้งโอกาส โดยอย่าเป็นคนที่มัวแต่หลับไหล นอนทอดกาย ถอดใจไปเรื่อยเปื่อย ไม่เป็นไรนาย ทำใหม่ ทำใหม่ เรื่องเล่าโดยสนั่นศิลากร ประติมากร โรงเรียนประณีตศิลปกรรม โรงเรียนศิลปากร อาจารย์สนั่นเล่าให้ฟังว่า วันแรกที่ท่านอาจารย์พบอาจารย์ศิลป์ เล่นเอาประหม่าเลยทีเดียว เพราะท่านร่างกายสูงใหญ่ สวมแว่นหนาเตอะ พูดภาษาไทยเสียงดังเชียว แต่ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ท่านอยู่ในชุดผ้าทอแบบกางเกงจีน เสื้อสีขาว ภาพปั้นขนาดต่างๆ ตั้งเรียงรายอยู่เต็มห้อง ทำให้ผมประทับใจ และมุ่งมั่นที่จะต้องเป็นศิษย์ของท่านให้ได้ เมื่อเรียนจบผมก็มาทำงานอยู่กับท่าน โดยท่านได้มอบหมายงานชิ้นหนึ่งให้ทำ คืออนุสาวรีย์เจ้าพ่อดำขนาดใหญ่เท่าครึ่งคนจริง ถือเป็นงานแรกและงานใหญ่ เรียกว่าแทบจะเกินตัวเองไปด้วยซ้ำ หลังจากผมปั้นมานานเกือบสามเดือน เกือบจะเสร็จอยู่แล้ว เหลือแค่ส่วนของเครื่องหลังทหาร ปรากฏว่าศูนย์ถ่วงการยืนท่าเปลี่ยน เพราะดินเหนียวกว่า สามสิบ กิโลที่เติมลงไป ทำให้รูปปั้นล้มลงทันที พังระเนระนาด จิตสำนึกในขณะนั้นคือคิดว่าคงจะต้องถูกดุอย่างแน่นอน ผมยืนมองชิ้นส่วนที่แตกกระจายพร้อมๆกับเสียงฝีเท้าของอาจารย์ ค่อยๆใกล้เข้ามา เตรียมรับใจในการลงโทษ มือใหญ่ๆมาแตะที่หลังต้นคอผม พร้อมกับเสียงที่ท่านพูดว่าไม่เป็นไรนาย ทำใหม่ ทำใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นปรากฏการณ์ตรงกันข้าม ผมจึงหันมามองท่านบอกท่านว่าอาจารย์ให้คนอื่นทำบ้างสิครับ อาจเป็นเพราะความเบื่อหน่าย ความกลัวว่าจะทำให้เสียหายอีกผมจึงพูดเช่นนั้น ไม่ได้ นายต้องทำ ฉันให้นายทำ ตอนแรกผมก็คิดว่านี่คงเป็นการลงโทษของท่าน แต่ต่อมาเมื่อคิดได้จึงเข้าใจว่าท่านไม่ได้โกรธ ไม่ได้ลงโทษผมเลยแม้แต่นิดเดียว แถมเหตุการณ์นั้นยังทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าท่านเปลี่ยนให้คนอื่นมาปั้นแทนผม ผมคงรู้สึกแหยงงานไปเลย คงจะเป็นสามัญสำนึกที่รู้สึกกลัวงานไปตลอดชาติเลยทีเดียว เสียเวลาศิลปะ เรื่องเล่าโดยประชิดวามานนท์ มัณฑนกร ยุคนั้นบรรดาลูกศิษย์มักจะเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์ฝรั่ง แต่พอท่านได้เปลี่ยนชื่อ จึงเรียกท่านกันว่าอาจารย์ศิลป์มาจนถึงปัจจุบันสำหรับลูกศิษย์ยุคแรกๆ พวกเราถือเป็นนักเรียนของกรมศิลปากร ไม่ได้เรียกกันว่าโรงเรียน ซึ่งท่านอาจารย์ประชิดหยอดไว้ในเล่มว่าถ้ามีโอกาสจะเล่าให้ฟัง ถ้าให้เปรียบให้เห็นกันง่ายๆ ก็คงคล้ายๆกับสุภาษิตไทยที่ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถึงขั้นอมจนอาเจียนกันเลยทีเดียว ครูที่เข้ามาสอนเราในสมัยนั้น ส่วนใหญ่คือคนที่อาจารย์ฝรั่งไว้ใจ เช่น อาจารย์คุณพระพระสาโรชรัตนิมาน ท่านสอนวิชาออกแบบและประวัติศาสตร์ศิลป์ ในช่วงนั้นเราไม่เรียกว่าวิชาสถาปัตย์ เพราะถูกกีดกันจากสถาบันอื่น อาจารย์พระพรหมหรือพระพรหมพิจิตรสอนวิชาสถาปัตยกรรมไทย อาจารย์ฝรั่งแรกๆท่านเรียนภาษาไทยจากหนังสือ อ่านแบบเรียนเร็วและนิทานอีสป และมักจะเรียกชื่อของลูกศิษย์ว่านายแบบเต็มคำไม่ตัดอักษร ถ้าเป็นหญิงท่านจะเรียกว่านางสาวนำหน้าเช่นกัน สำหรับข้าราชการท่านก็จะเรียกชื่อตามยศ ในสมัยนั้นเฉพาะคำที่ออกเสียงง่าย แต่หากเป็นคำยากๆ เช่น อธิบดี รัฐมนตรี อาจารย์ก็จะใช้เพียงพนะและตามด้วยชื่อเต็ม ท่านมักบอกว่าท่านกำลังเรียนอยู่ชั้นประถม ในช่วงของปีที่สาม ปีที่สี่ ท่านก็เริ่มอ่านประวัติศาสตร์ไทยและวรรณคดีไทย กลายเป็นว่าท่านรู้ลึกและละเอียดไปกว่าเราแล้ว แม้ว่าท่านจะเขียนภาษาไทยได้บ้าง แต่หากเป็นเรื่องสำนวนโวหารนั้นไม่ต้องห่วง นอกจากวิชาทางศิลป์ที่เราต้องเรียนรู้กันแล้ว ผู้บริหารสมัยนั้นก็บังคับให้เรียนโน้ตดนตรี ภาษาไทย คำนวณ แถมยังให้พวกนิสิตแต่งเครื่องแบบยุวชนทหารมาสอน พวกเราเลยพากันหลบบ้าง ขาดบ้าง ผัดกัน พอเขาทนไม่ได้ก็ไปเอง อาจารย์ฝรั่งแกเข้าใจนะ พอเห็นพวกเราแกก็จะยิ้มมุมปาก แล้วหรี่ตายื่นหน้าบ่นว่า เสียเวลาศิลปะ เห็นไหมล่ะ คำคมปริศนาของท่านแสบไหม นี่เป็นเรื่องเล่าไม่กี่เรื่องที่อบอวลไปด้วยความสุข ราวกับพาพวกเราย้อนกลับไปอย่างเมื่ออาจารย์ยังมีชีวิต แต่เรื่องเล่าเหล่านี้ยังไม่จบนะคะ อี พี นี้เป็นเพียงตัวอย่าง หยิบยกมาให้คุณผู้ฟังนั้นได้รับรู้กัน แต่ถ้าใครอยากอ่านแบบฉบับเต็มแล้วก็สามารถติดต่อสั่งซื้อหนังสืออาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ซึ่งมีประมาณ หก ร้อยเจ็ดสิบสอง หน้า ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ศิลป์ พีระศรีนุสรณ์ หรืออมรินทร์บุ๊คเซ็นเตอร์ และเช่นเคยก่อนจบ อี พี นี้ ทางสารศิลป์ต้องขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาภาพประกอบหลักจากหนังสืออาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ฉบับที่สาม โดยสำนักวิจัยศิลป์พีระศรี และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติศิลป์ พีระศรีอนุสรณ์ด้วยนะคะ หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดทางผู้เล่าต้องขออภัยมาณโอกาสนี้สำหรับ อี พี หน้าเราจะมาเล่าถึงคำสอนของอาจารย์กันต่อจากรุ่นพี่ครั้งเมื่อโรงเรียนยังเป็นโรงเรียนศิลปากรจนเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรจวบจนลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายที่มีโอกาสได้เรียนและได้ใกล้ชิดกับอาจารย์ศิลป์กันต่ออย่าลืมกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์แนะนำเพื่อที่คราวหน้าเราจะได้หาข้อมูลและนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ